สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับเมย์แล้วก็ Young at Heart Show นะคะ วันนี้เนี่ยเมย์จะพาคุณผู้ชมมาพบกับเมนูสลัดสไตล์ญี่ปุ่น แต่ว่ารับรองว่าจะมีความอร่อยที่แตกต่างไม่เหมือนใครนะคะ ซึ่งจะทำยากไหมทำอย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปพบกูรูของเราคนนี้กันดีกว่าค่ะ กับเชฟเป้จาก Vegan Cuisine Thailand ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชฟเป้คะวันนี้เนี่ยเรามีเมนูสลัดญี่ปุ่นใช่ไหมคะ แต่เห็นว่าเมนูนี้เนี่ยก็จะมีการแบบว่าเพิ่ม
ใช่ค่ะ
texture ความอร่อยเข้ามาอีกอ่าเมนูนี้เมนูอะไรนะคะ
ใช่ค่ะ เมนูนี้ก็คือ Soba Salad with spicy almond sauce แล้วเราก็จะเพิ่มความกรอบของถั่ว
อ่า
chickpea เข้าไปด้วย
อ่ามีถั่ว chickpea ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วเมนูนี้เนี่ยทำไมถึงแบบต้องเพิ่มถั่ว chickpea เข้ามา คือเพิ่มความกรอบแล้วมีประโยชน์เพิ่มเติมด้วยไหมคะ
อ่าใช่ค่ะปกติสลัดเนี่ยที่เรากินเนี่ยเขาก็จะเสิร์ฟกับครูตองอะไรอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็คืออยากจะให้มันมี texture ครบครันทั้งความนัวความมันเปรี้ยวหวานมันเค็ม
อ่า
เป้ก็เลยเพิ่ม nutrition value ของตัวอาหารจานนี้โดยการ add ถั่วลูกไก่หรือว่าถั่ว chickpea เข้าไปด้วยแต่ว่าเราจะไม่เสิร์ฟแค่ถั่ว chickpea ต้มธรรมดาค่ะเราจะเอาเขาไปอบให้มีความกรอบเหมือนเป็นครูตองเลย
โอ้ แค่ได้ยินก็อยากจะทานแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเมนูนี้เนี่ยมีวัตถุดิบอะไรบ้างทำอย่างไรบ้างค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าตัวโซบะสลัดจะทานแล้วจะเข้ากับตัว Spicy Almond ยังไงนะคะ เริ่มวิธีทำเลยดีกว่าค่ะเชฟทำยังไงบ้างคะขั้นตอนแรก
มาค่ะ ก็คือเดี๋ยวต้องผสมทุกอย่างให้เข้ากันเนาะเดี๋ยวเราจะเริ่มตัว crispy chickpea ก่อนนะคะ
ค่ะ
อ่าผงกระเทียม
นี่ โรยผงกระเทียมนะคะ
อันนี้จริงๆใส่ได้ตามชอบไม่ได้ fix อะไรเลยนะคะใช่ cumin นี่แล้วแต่คนชอบไม่ชอบจริงๆมันจะมีกลิ่นแขกๆนิดนึงเกลือพริกไทยนะคะแล้วก็
ค่ะ
smoked paprika อันนี้ชูโรงมากๆใส่อะไรก็อร่อยโอเคแล้วพอเราคลุกทุกอย่างเข้ากันจะเห็นว่าไม่ได้ใส่น้ำมันอีกแล้ว
อ่า
อ่าอันนี้เราก็จะเทลงถาดอบนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปอบอุณหภูมิต่ำๆประมาณสักหนึ่งร้อยองศาเนี่ยอบไปสักสามสิบนาที
งั้นเดี๋ยวเราเอาตัวชิคพีไปอบก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
และนี่นะคะถั่วลูกไก่ของเราเนี่ยก็ผ่านการอบมาเรียบร้อยแล้วค่ะการันตีความกรอบได้เลยนะคะขออนุญาต
อืม
กรอบจริงอร่อยด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราทำอะไรต่อคะเชฟ
อ่าอันนี้เดี๋ยวเราจะพักเอาไว้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำตัวซอสกันขิงจะสับละเอียด
ค่ะ สมมุติบางคนไม่ทานขิงอย่างนี้ใช้อย่างอื่นแทนได้ไหมคะ
จริงๆใส่แค่กระเทียมก็ได้ค่ะ
อืม
ขิงมันจะมีความญี่ปุ่นญี่ปุ่นขึ้นมาหอมๆเตะจมูกนิดนึง
ค่ะ พอเราซอยขิงเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือทำอะไรต่อคะเชฟ
เดี๋ยวเราจะผสมตัวซอสนะคะด้วยกันนี้ ขิงกระเทียม
โอเค กระเทียม ต่อด้วยซอสศรีราชา
ศรีราชา อันนี้เป็น almond butter นะคะ
ค่ะ
อันนี้จริงๆถ้าใครชอบถั่วประเภทอื่นก็เปลี่ยนได้เป็นแบบ peanut butter แมคคาเดเมีย อันนี้จะเป็นซีอิ๊วขาวนะคะ
ค่ะ
coconut syrup
ต่อด้วย
sesame oil
อ่า
rice wine vinegar ค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะเปลี่ยนเป็น vinegar ประเภทอื่นก็ได้ miso paste เติมน้ำเปล่านิดนึง อันนี้ถ้าชอบเข้มข้นน้ำเปล่าก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ
ซึ่งความเผ็ดของตัวซอสเนี่ยก็อยู่ที่ซอสศรีราชาเป็นหลักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีความหอมเผ็ดเล็กๆจากขิงด้วย
อ่า โอเคค่ะ เราก็แค่คลุกให้เข้ากันไม่ต้องไปทำอะไรต่อแล้วใช่ไหมคะเชฟ
ใช่
โอ้ง่ายเหมือนกันนะคะเนี่ย
เรียบร้อยแล้วแค่นี้เลยค่ะ แต่ถ้าอยากให้ขิงกลิ่นขิงมันแบบขิงมันไม่ได้แรงขนาดนี้ เอาไป cooking หน่อยเบาๆ
อ๋อ ไป
แต่แค่นี้ก็ได้เหมือนกัน
ผัดเบาๆ ตัว Spicy Almond Sauce ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเชฟจะพาเราไปเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปทำอะไรต่อคะเชฟเป้
เดี๋ยวเราจะเอาทุกอย่างมาคลุกประกอบเข้าด้วยกันแต่ง
อ๋อ ทำง่ายนะคะเนี่ย ก็คือแค่คลุกเลยใช่ไหมคะเราใช้อะไรก่อนเอ่ย
ง่ายมากเลยค่ะ ง่ายมาก อ่า เดี๋ยวเราจะเอาเส้นโซบะนะคะเส้นโซบะนี้ก็คือลวกเสร็จแล้วก็น็อกน้ำเย็นนะคะ
โอเค
เป็นการ stop cooking
ค่ะ
อ่า
พอเราใส่เส้นโซบะแล้วใช้อะไรต่อคะ
แล้วก็เราจะใส่ผักที่เราจะใส่ทั้งหมดในนี้ค่ะ
ผัก
ตัวนี้ก็จะเป็น purple cabbage
ผักก็เลือกได้อีก ชอบทานผักชนิดไหนก็
ใช่
นำมาใส่ได้
เบล จริงๆอันนี้ถ้าเป็นสีเหลืองก็สวยอีกแบบนึงเนาะ อืมอืม
ก็ได้สีสันนะคะ
อีดามะเมะ เดี๋ยวไปจะเก็บไว้แต่งนิดนึงข้างบน แล้วก็ตัว
นี่ Spicy Almond Sauce ของเรานะคะ
ซอส โอเค
อ่า
อ่า อันนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะคลุกให้เข้ากัน
รสชาติของตัว เอ่อ Spicy Almond Sauce นี่จะประมาณไหนคะ
เผ็ดมัน
เผ็ดมันใช่ไหมคะ
ตัดหวานเล็กๆ ไปชอบมากเลยเมนูนี้
อืม ก็คือทานง่าย
อร่อยมาก
ทำก็ง่ายด้วย
ใช่ จริงๆเป็นเมนูเสิร์ฟเย็นนะคะ ก็เป็นสลัดหนึ่งจานเนาะ
ค่ะ
อันนี้คือผักชีใส่เข้าไปข้างในหน่อยก็ได้นะ เพื่อความเขียวๆเพิ่มเติม แล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปแต่งด้วยนิดนึง
ค่ะ
โอเค เรามาลงจานกันนะคะ แล้วก็แต่งที่เหลือนะคะ จะเป็นถั่วลายเสือ จริงๆจะคล้ายๆถั่วลิสงเนาะ แต่ว่าเป้ว่ามันอร่อยกว่า แล้วก็ชิคพีที่เราทำเอาไว้ตอนแรก
นี่ ถั่วลูกไก่ของอันกรุบกรอบนะคะ ที่เราอบ่มา
ใช ผักชีนิดนึงแต่ง
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับโซบะสลัด spicy almond sauce กับตัวของถั่วลูกไก่หรือว่า crispy chickpea นะคะ
chickpea ใช่ค่ะ
ก็คือใครที่แบบอยากจะลองไปทำที่บ้านเนี่ยก็ได้เหมือนกันเป็นเมนูสลัดง่ายๆนะคะที่มาพร้อมกับสไตล์ญี่ปุ่น
ค่ะ
อ่าแต่ก็มีความแบบเผ็ดนิดนึงอ่า
ถูกต้องศรีราชา
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะดูแล้วเนี่ยอยากจะลองไปทำตามดูนะคะก็วัตถุดิบทั้งหมดสามารถไปหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป
ใช่เลยค่ะ
หรือว่าอยากจะริมชิมรสนะคะกับฝีมือของเชฟเป้เนี่ยก็สามารถไปได้ใช่ไหมคะที่ร้าน
ใช่ค่ะไปได้ที่ร้านคายคาเฟ่อยู่เลียบด่วนเอกมัยรามอินทราค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็เอาเป็นว่าวันนี้นะคะเราก็ได้อีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะคะทำทานเองได้ที่บ้านด้วยค่ะวันนี้เมย์ก็ต้องขอขอบคุณเชฟเป้ด้วยนะคะ
นี่ค่ะคุณเมย์
แต่ตอนนี้เรากลับไปพบกับพี่บัญชากันต่อเลยค่ะ